มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 2 มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้นะครับ เมื่อวานดาวโจนส์มาอีกข้างมา1ครับต้องขออภัยครับ9ไม่มาจับลบ ขึ้นบวกครับเมื่อคืนตอนมาตื่นมาดูบอล ก็สักพักอะพอใกล้ปิดตลาดได้ก็อยู่ลบนะ พอใกล้ปิดตลาดปุ๊บดีขึ้นบวกเลย เมื่อคืนดีด2รอบมันดีดแรก ดีดแรก404ผมจำไม่ได้ดีดทีปุ๊บ84แล้วก็ให้9มา9ก็ไม่มาต้องขออภัยครับมาได้1ครับค่ำคืนนี้เปิดที่09713ครับ09713ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคี่ครับ13579ขาด5ขาด5โอกาส5มาเป็นไปได้ครับ แต่ที่ผมสังเกตดู ถ้าจับบวกปิดบวกเนี่ย เด่นจะไม่ค่อยหายนะแต่เมื่อคืนจับลบ ปิดบวกหายต่อมเลย ค่ำคืนนี้ยังคงเป็น9ครับ และเผอิญ9ตรงกับ5ซึ่งเป็นกลุ่มเลขคี่ที่หายพอดีครับ ก็โอกาส9กับ5มาเป็นไปได้ครับ แต่ส่วนตัวผม ถ้ารูดยังรัก9อยู่ครับ9559อะไรชอบอยู่นะครับเนาะขารูดขาวิ่งยังคงจัด9นะครับวิ่งบนรุ่นล่าง9นะครับ3คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี49 65ผมจับที่บวกนะครับผมจับที่บวก5975เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ8905ก็ ใส่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ100เนี่ย ก็ถ้าอยากแตก3ตัวตรงก็อย่างที่บอกไปครับเล่น3กลับ6กลับไปนะครับ สำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยแล้วกันครับ ท้าย3ท้าย3ท้าย4ขอดูแป๊บหนึ่งครับ น่าจะยังมีนะผมว่าถ้ามากลุ่มเลขที่5995เนี่ย ครับยังไงชอบชุดนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ